สำหรับการตรวจสุขภาพของผู้หญิงนะคะ เราจะเริ่มตรวจที่อายุ 30 ปีค่ะ โดยแบ่งเป็นหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก รวมถึงมะเร็งรังไข่และการตรวจภายในค่ะสำหรับการตรวจสุขภาพของผู้หญิงนะคะ จะแตกต่างการตรวจสุขภาพของผู้ชาย ในกรณีที่เรามีการตรวจภายใน เพื่อคัดกรองมะเร็งปากมดลูก การทำอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนล่าง เพื่อเช็คมดลูกรังไข่ และการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมค่ะ ถ้าอายุน้อยกว่า 30 ปี การตรวจเต้านมควรเริ่มด้วยการตรวจเต้านมด้วยตัวเองค่ะ ในช่วงที่หลังหมดประจำเดือนใหม่ๆ ตรวจทุกเดือน ส่วนการตรวจภายในในกรณีที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว เราจะแนะนำให้เริ่มตรวจภายในที่อายุ 25 ปีค่ะ นอกเหนือจากการตรวจด้านมะเร็งแล้ว การตรวจสุขภาพพื้นฐานโดยทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือด เอ็กซเรย์ปอด ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะสำหรับในการเริ่มดูแลตัวเองในวันนี้นะคะ คุณหมอแนะนำให้สังเกตอาการและตรวจเต้านมด้วยตัวเองค่ะ หลังช่วงที่หมดประจำเดือนทุกเดือน สังเกตรอบเดือน ลักษณะการปวดท้องประจำเดือน และอาการทางช่องคลอดที่ผิดปกติค่ะ